ที เป็นการเชื่อมโยงระหว่างเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า knowledge คือองค์ความรู้กับ experience หรือประสบการณ์ ความรู้และประสบการณ์มันเชื่อมกันได้สนิท ในการเรียนการสอนเนื้อหาของหลักสูตรเนี่ยจะเป็นตามมาตรฐานของสภาวิศวกรอยู่แล้ว จะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ แต่ส่วนที่เราต้องเติมเข้าไป นอกจากที่เราจะต้องกลั่นเรื่องยากให้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องเติมในมุมของวิชาชีพนะครับ เติมยังไงนะครับ ในตั้งแต่ปีหนึ่งเราก็มีเรื่องของรายวิชาที่เป็นแนะนำวิชาชีพวิศวกรให้น้องๆได้เห็นหลากหลายนะครับว่าวิชาชีพมืออาชีพก็ทำงานยังไง ในทุกๆภาควิชาได้เห็นภาพรวม น้องเรียนไฟฟ้าน้องก็ต้องรู้เรื่องโยธาเครื่องกลยานยนต์อุตสาหการด้วยนะครับ เรียนให้รู้หลากหลาย พอน้องเริ่มขึ้นปี สอง ปี สาม ปี สี่ เราก็ต้องค่อยๆเติมเรื่องของเอ่อการ practice การจับกลุ่มในสิ่งที่น้องสนใจนะครับรายวิชาก็เรียนไป แต่เราจะใช้วิธีการที่ทำให้มี work group กลุ่มคือกลุ่มกลุ่มงานที่น้องสนใจด้านยานยนต์ น้องก็มาลงเลย มาลุมมาลุมกันสร้างรถยนต์เพื่อเอาไปแข่งกันนะครับ น้องที่สนใจเรื่องโครงสร้างก็มี work group ทางด้านโครงสร้างสะพานเหล็กจำลองของงานวิศวกรรมโยธา เรื่องการบริหารงานก่อสร้างงานจัดการการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ อาจารย์ก็จะมีเป็นโค้ชคอย train ให้ น้องสนใจเรื่อง robot เรื่องหุ่นยนต์ก็เข้ามารวมกลุ่มกับอาจารย์นะครับ ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในเรื่องของ safety ในกลุ่มวิชาชีพต่างๆ หรือในเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีอาคารอาคารอัจฉริยะ ก็มีอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญน้องก็เข้าไปรวมกลุ่ม นี่คือเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริม และน้องมาอยู่ในตรงนี้เนี่ยน้องจะได้อะไร ก็ได้ เอาวิชาความรู้พื้นฐานที่เรียนในห้องเรียนนะครับเอามาผนวกกับกิจกรรม กิจกรรมก็มีทั้ง การแข่งขันนะครับ การแข่งขันต่างๆ ที่น้องอาจจะเป็นผู้เข้าแข่งเอง เป็นผู้จัดการแข่งขันให้กับน้องๆในโรงเรียนนะครับ น้องอาจจะเป็นผู้สอนให้กับน้องๆในโรงเรียน ผู้สอนให้กับรุ่นน้องที่มาเรียนในชมรมใน work group หรือเอ่อทำงานทางด้านวิชาการช่วยอาจารย์นะครับ ในงานวิจัยงานบริการวิชาการที่อาจารย์เขาต้องเอ่อให้บริการกับทางภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจอุตสาหกรรม น้องๆที่อยู่ใน work group ก็เข้าสามารถเข้ามีส่วนร่วมได้นะครับ แล้วก็มาในปีสุดท้ายเนี่ยน้องๆจะต้องเจอกับนักวิชาชีพต่างๆ แล้วก็น้องจะต้องเข้าไปทำงานไปฝึกงานในสถานประกอบการ เรียกว่าสหกิจศึกษาเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเทอมการศึกษาเต็มๆสี่เดือน จะต้องเข้าไปทำงานไปฝึกงานในสถานประกอบการ เรียกว่าสหกิจศึกษาเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเทอมการศึกษาเต็มๆสี่เดือนนะครับ ก่อนที่จะไปน้องจะต้องเตรียมตัวนะครับหนึ่งเทอมในการเตรียมตัว เรียนรู้วิธีการทำงาน วิธีการนำเสนอ วิธีการบริหารงานด้วยตัวเองที่ถูกต้องวิศวกรต้องทำงานยังไง แล้วก็เข้าไปอยู่ในสถานประกอบการ การเข้าไปอยู่สถานประกอบการน้องก็ต้องทำโครงงาน ที่เป็นประโยชน์กับสถานประกอบการจริง เอาโจทย์จริงมาทำโดยที่มีทั้งอาจารย์ แล้วก็ ลูกพี่ที่อยู่ในสมการช่วยเทรนให้ ผลงานต่างๆที่ผลิตออกมาจากโครงงานต่างๆแล้วเนี่ยหลายๆโครงงานไปประกวดได้รางวัลระดับชาติ หลายๆโครงงานเขียนเป็นบทความวิชาการไปเผยแพร่แล้วก็ส่งเสริมให้นักศึกษาให้น้องๆเป็นผู้ไปเผยแพร่ ซึ่งปกติพวกนี้จะเป็นระดับปริญญาโทปริญญาเอกออกไป แต่ถ้าน้องมีฝีมือผลงานดีทำงานร่วมกับอาจารย์แล้วได้สิ่งที่น่าเรียนรู้เป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมเป็นประโยชน์กับประเทศเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้ไปนำเสนอในการประชุมวิชาการต่างๆหรือตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารวิชาการต่างๆ ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือว่าทุกคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ ไปอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้แล้วก็รอเรียนจบแล้วก็มาทำงาน ปัจจุบันเราจะเห็นเลยว่า ผู้เรียนที่มาเรียนในนอกเวลาราชการเนี่ยมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนช่วงแรกๆที่เราเปิดรอบเรียนหรือแผนเรียนนอกเวลาราชการเราคิดว่าเออสักพักก็จะหมดไป นึกว่าคนที่ทำงานอยู่แล้วอยากมาเรียนเพื่อจะได้ปริญญาใบที่สองหรือต่อยอดปริญญาเนี่ยสักพักก็จะหมดไปกลับกลายไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเป็นความต้องการของสภาพสังคมปัจจุบันของว่าเป็นความต้องการของคนทำงานปัจจุบันผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนเรียนมาจนกระทั่งจบปวช ปวส หรือมหกแล้วเนี่ยอยากจะเอาตัวเองไปลองประสบการณ์ใหม่ๆไปทำงานนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็มาเรียนต่อยอดด้วยเพื่อเอาความรู้ของเราที่เป็นหลักการทางวิศวกรรมเนี่ยไปประยุกต์ใช้งานเพื่อจะพัฒนางานของตนให้ดีขึ้นฉะนั้นการเปิดรอบเรียนนอกเวลาราชการเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้ความต้องการของเอ่อน้องๆหรือบุคลากรที่เป็นมืออาชีพเนี่ยสามารถที่จะมาศึกษาต่อได้ นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็สามารถเอาประสบการณ์การทำงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอาจารย์ ประโยชน์ของการเรียนรู้เนี่ยสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการเรียนแค่ เนื้อหาวิชาเรียนเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็สี่ปีค่อยเอาไปใช้ มันการเรียนรู้ของคนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตอนนี้เราตระหนักรู้แล้วว่าการเรียนรู้ของคนมันต้องเรียนไปใช้ไปเรียนไปใช้ไปนะครับฉะนั้นถ้าคนที่มีโอกาสทำงานเป็นนักวิชาชีพอยู่แล้วถ้ามีโอกาสมาเติมมาเรียน ในเนื้อหารายวิชาตามหลักการหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้แล้วก็การใช้งานจริงๆมันจะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้นครับผมจะเห็นได้เลยว่านักศึกษาที่มาเรียนกับเราในรอบนอกเวลาราชการเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเนื้อหาบางวิชาเรียนปุ๊บเข้าไปใช้งานได้ทันทีเลยภายในอาทิตย์นั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาหลักการพัฒนางานของเขาได้ดีเลยนะครับผมคิดว่าการเรียนไปแล้วก็สามารถเอาความรู้มาใช้งานได้ทันทีเป็นการเชื่อมโยงระหว่างเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า knowledge คือองค์ความรู้กับ experience หรือประสบการณ์ความรู้และประสบการณ์มันเชื่อมกันได้สนิทเมื่อเอ่อถ้ามาเรียนในรอบเรียนที่เป็นนอกเวลาราชการนะ ที่ศรีปทุมเรายินดีที่จะต้อนรับทุกคนที่มีความตั้งใจ แล้วก็มีความอยากมีความชอบในงานวิชาชีพช่างนะครับ มาร่วมวิชาชีพกัน เราต้องการพัฒนาในวิชาชีพเนี่ยให้เป็นวิชาชีพที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศ แล้วก็ทุกๆคนครับ